จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดักซานี่จวดอย่างเดียวอลังการสดชื่นหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหงจอคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโมซาลาสุดจัดสร้างหกสถิติเกมจมระบายฟอร์มฮอตเกินต้านลิเวอร์พูลใกล้ที่จะถลิงบัลลังก์แชมป์แล้วลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับระเบิดฟอร์มว่าตีแชมป์ให้เห็นอย่างเต็มตานะครับเมื่อบุกไปคว่ำแชมป์เก่าแมนซิตี้ได้อย่างยอดเยี่ยม สองศูนย์ จากประตูของโมซาลาและโดมินิกสบอสไลในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ซึ่งบ่งบอกได้อย่างแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าทรอฟี่พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้กำลังจะตกอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์และเช่นเคยนะครับเรามาพูดคุยประเด็นหลังเกมในเกมนี้มีอะไรให้พูดถึงกันบ้างนะครับกูบ่ถ่าเด้อพ่อแม่พี่น้องไปจองรถแห่ไว้ถ่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องปีนี้ซัวครับพ่อแม่พี่น้องผมเอาหัวเป็นประกันถ้าบ่ได้พรีเมียร์ลีกกระทืบผมโหลดว่าเผาบ้านผมโหลดพ่อแม่พี่น้อง เริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งเจ้าเทียนไร้ฮาแลนด์ข่าวเดี่ยงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอข่าวร้ายเมื่ออลิงบลาวฮาแลนด์ก็น่าคนสกันเจ็บเข่าและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเกมนี้ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์บาดเจ็บในช่วงท้ายเกมของศึกพรีเมียร์ลีกนัดเฝ้าบ้านถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อศูนย์ขาดมาไม่ขี่เซลวดและมีชื่อนั่งข้างสนามโดยที่ไม่ถูกส่งลงเล่นเกมเพลย์ออฟในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองที่บุกไปแพ้เรอัลมาดริดไป สามหนึ่ง เทียบจากเกมกลางสัปดาห์นะครับเจ้าบ้านเปลี่ยนโผตัวจริงสี่รายเจมี่ดูกัวริโก้ลูอิสเควินบอยและนาธานอาเกได้ออกสตาร์ทแทนอินไคกูโดกันแบร์นาโดซิวาลูเบนดิอาสและจอห์นสโตนที่บาดเจ็บจากผลดังกล่าวนะครับทำให้เรือใบสีฟ้ามีอายุเฉลี่ยของนักเตะ ยี่สิบห้า ปีกับ หกสิบแปด วันซึ่งอ่อนเยาว์ที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกในยุคของเป๊ปกัวเดียล่าเช่นเดียวกับเกมที่บุกกับวัตฟอร์ดในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ อย่างพอดิบพอดี ยี่สิบห้า ปีกับ หกสิบแปด วันเช่นเดียวกันนะครับปีนี้อันทามี่ห้าแลนด์ผมกับว่าลิเวอร์พูลเอาชนะคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเหนือกันเยอะนะครับพ่อแม่พี่น้องหวานเจี๊ยบอลังการสดชื่นสดชื่น ประเด็นที่สามคิงโมนจัดจ้านไม่เกรงใจใคร นาทีนี้โมซาลาห์นะครับเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้แม้อันที่จริงเจ้าตัวจะสวมบทปีกขวาก็ตามแต่คุณภาพการสอยตะแกรงของเขาเฉียบคมหาตัวจับได้ยากยิ่งบอกไรหลังเขียนให้กับลิเวอร์พูลบุกขึ้นนำแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ หกทีมชาติอียิปต์เพิ่มจำนวนประตูในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปเป็น ยี่สิบห้า เม็ดรวมทุกรายการโมซาลาห์ตะบันไปแล้ว สามสิบ ประตูนะครับปัตติโทบัลลังก์ดอตรงมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนอกจากนี้นะครับซาลาห์ยังคำเพิ่มกับเรดเมจินรวมแล้วเป็น สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูโดยพาตัวเองรั้งอันดับที่สามดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลสโมสรร่วมกับกอร์ดอนฮอดสันโดยเป็นรองเพียงแค่โรเจอร์ฮันต์กับเอียนรัตเท่านั้น อีกทั้งคิงโมนะครับจ่ายให้โดมินิกสบอสไลน์กระทุงเม็ดที่สองกับหงแดงนำห่างเจ้าบ้าน สองศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกซึ่งทำให้สตาร์แอฟริกันจัดแอสซิสต์ในซีซั่นนี้ของเกมพรีเมียร์ลีก สิบห้า ลูกไปแล้วรวมเบ็ดเสร็จซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูในเกมลีกเมืองพอดี สี่สิบ เม็ดไปแล้วนะฮะขณะเดียวกันซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวกันกับของศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้ สิบเอ็ด เกมแล้วซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่ที่เลโอเนลเมสซี่ทำได้ให้กับบาร์เซโลนา สิบเอ็ด นัดเช่นเดียวกันในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า และหากจะนับรวมซีซั่นอื่นๆด้วยซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมลีกได้ สี่สิบเก้า นัดแล้วและมีแค่เมสซี่กับโรนัลโดที่มีผลงานทั้งนั้นเดียวกันนี้เหนือกว่าสตาร์ดังของลิเวอร์พูลเมื่อนับจากที่มีการจดบันทึกตั้งแต่ซีซั่น สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด เป็นต้นมายังไม่หมดแค่นั้นนะครับเนื่องจากคิงโมเป็นพ่อค้าแข้งคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ทั้งยิงทั้งจ่ายได้ในเกมบุกกับทีมแชมเปี้ยนทั้งสองนัดไปกลับในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่แอนฟิลด์ยิ่งไปกว่านั้นซาลาห์ทำแซมกับเป๊ปกูเดล่าในเกมลีกได้มากกว่านักเตะทุกรายด้วยเนื่องจากเขายิงใส่ทีมที่กุนซือสเปนกุมบังเหียนทุกสโมสรได้มากที่สุดรวมแล้ว เก้า ลูกและแอสซิสต์ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันที่ หก ประตูสุดท้ายแล้วนะครับซาลาห์เป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่มีส่วนกับประตูเกินกว่า สี่สิบ ลูก สอง ซีซั่นแล้ว สี่สิบสอง ลูกในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด โดยซาลาห์ยิง สามสิบสอง ลูกกับอีก สิบ แอสซิสต์ สี่สิบ ลูกในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ยิงไป ยี่สิบห้า ลูกกับอีก สิบห้า แอสซิสต์นะครับมึงเห็นอยู่บอกบัก เอฟ เอส จี มึงฝ่าวต่อเดี๋ยวนี้กูบอกมึงแค่นี้ละมึงอย่าให้กูเหมือนอย่าให้กูขึ้นแล้วกูกระเทือบมึงเลยมึงมาตอนนี้มึงจะชิบหายเลยกูบอกไว้ก่อน ประเด็นที่สี่ เดอะบอยหมดสภาพในวัย สามสิบสาม ปีนะครับมันชัดเจนว่าเควิน เดอบรอยน์ เพลย์เมเกอร์ของแมนซิตี้อยู่ในช่วงขาลงของอาชีพการเป็นนักเตะแล้วเนื่องจากซีซั่นนี้เขาไม่อาจบงการเกมให้กับเรือใบสีฟ้าได้เลยหลังล้มเจ็บผลล่าสุดกองกลางดีกรีทีมชาติเบลเยียมผ่านพ้นฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองเรียบร้อยแล้วอันรวมถึงเกมบุกกับลิเวอร์พูลอีกด้วยซึ่งเขาไม่อาจสำแดงเดชแม้แต่น้อยนิดก่อนที่เป๊ปกูเดล่าจะไม่มีทางเลือกและต้องเสี่ยงเปลี่ยนตัวก็ออกในช่วงกลางครึ่งหลังให้กับเจมส์แม็คเคเทียดาวรุ่งของทีมลงไปทำเกมแทนจากฟอร์มที่ถดถอยของเดอะบอยนะครับเชื่อแน่ว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของเขากับถิ่นเอติฮัดสเตเดียมโดยเจ้าตัวน่าจะย้ายไปกุดทองในซาอุดิอาระเบียตามที่เป็นกระแสข่าวลือหรือไม่ก็อาจจะลดระดับลงไปเล่นในลีกอื่นในช่วงบั้นปลายอาชีพอย่างไรก็ตามโทฟี่และความสำเร็จมากมายที่เดอะบอยนำมามอบให้กับถิ่นเอติฮัดสเตเดียมย่อมทำให้เขาติดทำเนียบหนึ่งในตำนานของสโมสรโดยปราศจากข้อโต้แย้งนะฮะมันก็ไม่มีไผอันตันสังขารเลยดอกพ่อแม่พี่น้องสามสิบสามปีว่าสันว้ายผมสี่สิบสี่ปีขี่ก็ยังยากอยู่ครับขี่ก็ขี่ไม่ค่อยออกยำก็ยำทั้งยากครับกินเนื้อเนี่ยย่อยกว่าสิย่อยนี่ครับประมาณสามมือว้าย ประเด็นที่ห้า สิ้นสุดยุคทองเรือใบสีฟ้าจากผลงานที่แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน สองศูนย์ ชนิดที่ไม่อาจคำเป้าได้แมนเชสเตอร์ซิตี้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของยุคทองของสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วหลังพ่ายกับเรอัลมาดริดในเกมเพลย์ออฟถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนโดนลิเวอร์พูลบุกมากำราบถึงรังมันตอกย้ำเห็นว่าเป๊ปกูล่าจะต้องใช้เวลาสร้างทีมชุดใหม่ของเขาขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากจอมทัพคนเก่งอย่างเดอบรอยแก่เกินแกงไปแล้วแถมนักเตะหลายรายก็เข้าข่ายถดถอยทั้งอินคายกุโดกันแบร์นาโดซิวาแถมฟิลโฟเดนมีซีซั่นที่ร้ายซึ่งทำให้เรือใบสีฟ้าเสี่ยงไม่พ้นที่ต้องอับปางนับตั้งแต่โรดี้หัวใจสำคัญในแดนกลางล้มเจ็บยาวถึงตอนนี้นะครับแมนซิตี้แพ้เกมลีกเป็นนัดที่แปดของซีซั่นแล้วขณะที่เป๊ปกูเดล่าเคยคุมทีมแพ้เกมพรีเมียร์ลีกมากที่สุดเก้านัดในซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งเรือใบสีฟ้าคว้าอันดับที่สองโดยหงแดงได้แชมป์ไปครอบครองด้วยการมีแต้มมากกว่าถึงสิบแปดแต้มก่อนหน้านี้ตลอด สิบหก นัดหลังไม่ว่าจะมีผลลัพธ์เป็นอย่างไรเรือใบสีฟ้าสามารถคลำเป้าได้ทุกเกมอย่างน้อยหนึ่งเม็ดก่อนโดนหงแดงเบรกหัวทิ่มเข้าให้จนได้ฉะนั้นแล้วในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลจึงปฏิเสธการได้ประตูของแมนซิตี้ครบทั้งสองนัดขณะที่ยูเวนตุสสเปอร์และอินเตอร์มิลานก็เป็นอีกสามทีมในซีซั่นนี้ที่ไม่เสียประตูกับทีมของนายใหญ่เลือดกระทิงดุ ประเด็นที่หกขาดฮาแลนด์แล้วเรือใบก็เหมือนขาดใจเป๊ป กูเดล่านะครับจะยืนยันว่าแมนซิตี้เคยผ่านสถานการณ์ที่ไม่มีผู้เล่นคนสำคัญมาแล้วหลายครั้งแต่การขาดเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงตัวเก่งที่บาดเจ็บส่งผลกระทบต่อเกมรุกของเรือใบสีฟ้าอย่างชัดเจนโอกาสในการทำประตูน้อยลงและโอมันมามุดที่ลงเล่นแทนก็ไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์และอิบราฮิมา โกนาเต้ได้ ประเด็นที่เจ็ดแชมป์อยู่แค่เอื้อมชัยชนะนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลเข้าใกล้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าไปทุกทีพวกเขาต้องการอีกเพียงแค่ ยี่สิบหก คะแนนจาก สิบเอ็ด เกมที่เหลือก็จะคว้าแชมป์อย่างเป็นทางการแม้อาร์เซนอลยังมีอีกหนึ่งเกมในมือแต่ก็ดูเหมือนว่าปืนใหญ่จะหมดโอกาสไล่ตามหงส์แดงได้ทันแล้ว ประเด็นที่แปดสล็อตคืออัจฉริยะทางด้านแท็กติกอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงเห็นถึงความสามารถในการอ่านเกมและปรับแท็กติกได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการรับมือกับแมนซิตี้ที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นไปจากเดิม ประเด็นที่เก้าเอนโดคือทีเด็ดจากม้านั่งสำรองวัตารุเอนโดถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองและช่วยปิดเกมให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยความขยันแข็งแกร่งและอ่านเกมตัดบอลได้อย่างแม่นยำ ตัดเกมแข้งหงฟอร์มอย่างแจ่มจ่อชิวแชมป์ตัดเกมแข้งหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มากขึ้นทุกทีเมื่อบุกไปสยบแมนซิตี้แบบสบายเท้า สองประตูต่อศูนย์ในการฟาดแข้งที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโกยแต้มหนีอาร์เซนอลเพิ่มไปเป็น สิบเอ็ด แต้มแล้วโดยมีโมซาลาห์กับโดมินิก ซโบสไลผลัดกันยิงและผลัดกันจ่ายคนละเม็ดนะครับ เรามาดูเกรดนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเกมนี้กันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างขอบอกเลยเลยนะฮะเล่นดีกันทุกคนเลยทีเดียวนะครับปฏิโทมาหอมแก้มดากไงครับจักเทือยาสีตดเด้อไว้สะใจอีหลี เริ่มต้นที่อาลีซงเบเกอร์ งานเบาเกินคาดนะครับแทบไม่ได้เซฟลูกยากๆเลยนะฮะอันฮาละหาอันเปมากวยนอนครับหน้าปากประตูอันเอาพิซซ่ามากินน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับได้รับไปหกคะแนนโดนเจมี่ดูกูพาทัวร์ทุกจังหวะแต่มีตัวช่วยซ้อนตลอดนะครับทีมจึงไม่เสียหายอะไร อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไปแปดคะแนนเล่นได้อย่างแข็งแกร่งนะครับเป็นซีซั่นที่มีฟอร์มเสมอต้นเสมอปลายสุดๆเวอร์จิลฟานไดได้รับไปแปดคะแนนดักทางบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเคยไม่เปิดโอกาสให้เจ้าบ้านได้สอยตะข่ายอย่างถนัดถนี อันที่โรเบอร์สันได้รับไปเจ็ดคะแนนเล่นดีๆกว่าหลายนัดที่ผ่านมาไม่ได้ก่อความผิดพลาดอะไร และแอนคัมเฟนแบกได้รับไปเจ็ดคะแนนแสดงความขยันขันแข็งให้เห็นวิ่งพล่านในแดนกลางอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้รับไปเจ็ดคะแนน มีฟอร์มที่ดีอีกรายเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางที่ทีมจะขาดไปไม่ได้ โมซาลาห์ได้รับไปเก้าคะแนนแผงฤทธิ์ตั้งแต่นาทีที่สิบสี่ด้วยการซัดกับลิเวอร์พูลออกนำก่อนจัดแอสซิสต์สวยพาทีมนี้ห่าง สองศูนย์ ในครึ่งแรก โดมินิกโซบอสไลได้รับไปแปดคะแนนสร้างปัญหากับระบายสีฟ้าเพิ่มขึ้นเมื่อตะบันให้กับทีมขึ้นนำ สองศูนย์ จากการผ่านบอลของซาร่าก่อนที่จะจ่ายให้เกิร์ติสโจนซัดไม่เหลือซ่าแต่ตัวเองดันล้ำหน้าไปก่อน เคอร์ติสโจนได้รับไปหกคะแนนวิดพาทีมขึ้นนำ สามศูนย์ ในครึ่งหลังแต่เป็นลูกล้ำหน้าหลุยส์ดิอาร์ได้รับไปหกคะแนนสร้างความยากลำบากให้แผงหลังเจ้าบ้านได้ปรักปรายมีโอกาสคลำเป้าในช่วงครึ่งหลังแต่โดนแอเดซอนปัดไปได้ ต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับคอนตานสมการแทนโรเบอร์สันในนาทีที่เจ็ดสิบห้าได้รับไปหกคะแนน ลงสนามหลังจากทีมนำหน้าสองประตูไม่ได้เจองานหนักมากนัก วัตตุรุเอนโดแทนเคอร์ติโจนในนาทีที่เจ็ดสิบห้าได้รับไปหกคะแนนลงไปแบ่งเบาภาระพรรคพวกทำหน้าที่ได้ดีตามแผนที่วางเอาไว้อย่างที่ทีมต้องการ จาเรลคอนซาแทนเทนอเล็กซานเดอร์โนในนาทีที่เก้าสิบเอ็ดไม่สามารถคะแนนได้โคดี้เกโปแทนลุยดิอาร์ตในนาทีที่เจ็ดสิบเก้าได้รับไปหกคะแนนหายเจ็บกลับมาลงสนามได้ในช่วงท้ายเพื่อเป็นการเคาะสนิมเท่านั้นและฮาวิเลียแทนซาลาในนาทีที่เก้าสิบเอ็ดไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ เราไปท้ายกันที่สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับอันแอดมินอันขอเว่าคำว่าเถลิงบัลลังก์แซมได้อยู่บ่ครับพ่อแม่น้องเมื่อวานนี้นะครับอันบอกว่าเถลิงบัลลังก์แซมมีแต่คนด่าแอดมินนะครับอันผู้ใดบ่มั่นใจอันก็ใครมั่นใจนะครับปีนี้เฮาได้แหละครับพ่อแม่พี่น้องมันสิมีเหตุผลหยังที่เฮาสิบ่ได้พ่อแม่พี่น้องโอ้ยเนาะ กับเมืองตะล่างคะแนนเนี้ยอาร์เซนอลนากับบ่มีโอ้ยแมนซิตี้ก็ตามหลังหูดากเข้าตั้งหลายแต้มอันทะเลิงบัลลังก์แชมป์คือสีบนาเกียรติเนาะเพียงอย่างเนาะพี่น้องลิเวอร์พูลของเรายังจ่าฝูนะครับน่าจะแชมป์ชัวร์แล้วครับแข่งไปยี่สิบเจ็ดเกมชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้หนึ่งนะครับเก็บไปหกสิบสี่แต้มอาร์เซนอลนะครับตามหลังเราเป็นสิบเอ็ดแต้มนะครับแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมนะฮะผมยังไม่เชื่อว่าอาร์เซนอลจะชนะทุกเกมนะครับเพราะหน้าไม่มีนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็แมนซิตี้นะครับอยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งไปยี่สิบหกเกมชนะสิบสามเสมอห้าแพ้ไปแปดนะครับเก็บไปสี่สิบสี่แต้มตามหลังหูดากเราแบบหลายครับพ่อแม่พี่น้องแล้วแฟนๆแล้วก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสุดๆจริงๆนะฮะโอ้ยกูเลยมีแห้งคักมีแห้งแน่พี่น้องเอ้ยกินหยังกระแซบละบัดตานี่มือแรงว่าสิไปซัดตำบักหุ่งสักสิบเม็ดแสบๆนู่นว่าอันไปสลองเลยครับพ่อแม่พี่น้องเหนื่อยมาทั้งสัปดาห์นะครับเหลืออีกเกมหนึ่งนะฮะเจอกับนิวคาสเซิลกลางสัปดาห์นะครับอันเดียวจังว่ากันครับแมตช์นั้นอันแต่ผมว่าชนะแมนซิตี้ได้ก็บ่มีปัญหาครับนิวคาสเซิลก็หวานเจี๊ยบแหละครับเล่นที่แอนฟิลด์ครับพ่อแม่พี่น้องแล้วแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพนะครับจวดคือเก่าจวดอย่างเดียวอลังการสดชื่นสดชื่น ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ